หยิบกับแกล้มของคุณมาให้พร้อมแล้วมากินคู่ไปกับเล่าเข้มๆครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวของการแข่งรถนะคุณผู้ชมก็การแข่งรถเนาะปกติมันก็จะมีการจัด ลำดับต่างๆเนาะมีการแบ่งการแข่งขันออกไปเป็นตาม ขนาดความจุของกระบอกสูบหรือที่เรียกว่า CC นะครับ 1,500 1,600 1,800 2,000 3,000 อะไรก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นการจัด คลาสนะครับรูปแบบหนึ่งนะหรืออีกแบบหนึ่งก็เป็นการจัดด้วย การขับเคลื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าขับเคลื่อนล้อหลังขับเคลื่อน4ล้อก็จะมีความได้เปรียบเสียเปรียบที่แตกต่างกันไปนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการ จัดการแข่งขันด้วยการที่ใช้เรียกว่าระบบอัดอากาศเป็นการ แบ่งขั้นเป็นยังไงระบบอัดอากาศเป็นยังไงนะ คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนอันดับแรกนะฮะก็ การทำงานของเครื่องยนต์นะมันก็จะมีส่วนที่เรียกว่าลูกสูบกับกระบอกสูบนะลักษณะเหมือนกับหลอดฉีดยาเวลาลูกสูบมันชักลงนะก็เหมือนเราดึงหลอดฉีดยาลงชุบอากาศ ก็ไหลเข้าไปในกระบอกฉีดยานะครับก็มีการแทนที่เข้าไป แบบนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นรถยนต์นะครับแบบ NA เครื่อง NA หรือ Natural Aspiration คือหายใจเองอัตโนมัติก็คือทำให้ความดันในกระบอกสูบมันต่ำ อากาศจากภายนอกมันก็ไหลเข้ามานะครับแล้วก็อาจจุดระเบิดตุ้มทำงานเกิดเป็นแรงนะครับแต่ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือรถที่เราเรียกคำนี้อาจจะมีหลายๆคนรู้จักแล้วกับคำที่เรียกว่าเทอร์โบซึ่งไอ้เจ้าเทอร์โบเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกับหอยนะครับหอยโข่ง2ตัวเอามาติดกันนะครับโดยด้านหนึ่งของหอยเนี่ยนะจะมีใบพัดอยู่ซึ่งใบพัดตัวนี้มันจะ ต่ออยู่กับระบบไอเสียของรถอยู่จากท่อไอเสียของรถฝั่งท่อไอเสียฝั่ง header ของรถนะครับไอเสียที่เกิดขึ้นจากการจุดระเบิดของรถเนี่ยมันก็จะไปพัดให้ใบพัดลมเนี่ยหมุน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 นะครับแล้วมันก็ต่อกันเชื่อมถึงกันแกนเนี่ยมันจะเชื่อมถึงกันทำให้ใบพัดลมที่หอยตัวนึงที่หมุนจากไอเสียไปขับให้ใบอีกด้านหนึ่งเนี่ยหมุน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 เช่นเดียวกันซึ่งไอ้ด้านเนี้ยมันจะทำงานคล้ายกับ พัดลมนะคล้ายกับ เครื่องดูดฝุ่นเนาะมันก็จะดูดใช้แรงหมุนเนี่ยดูดอากาศจากภายนอกรถดูดเข้ามาแล้วก็อัดเข้าไปในทางฝั่ง ID ของรถยนต์เนาะเพื่ออะไรเพื่ออย่างที่เราบอกว่าอ่ะ ความจุของกระบอกสูบใช่ไหมสมมุติเราบอกว่ามีเครื่องราว 2,000 ซีซีนะครับเลื่อนกระบอกสูบลงอากาศภายนอกก็ไหลเข้ามา ทำยังไงมันก็ไหลได้แค่นั้นตามปริมาตรของกระบอกสูบ 2,000 ซีซีมันก็ไหลได้มาแค่นั้น แต่เราอยากเพิ่มอ่ะเราอยากเพิ่มยิ่งอากาศเยอะ ยิ่งฉีดน้ำมันได้เยอะแปลว่ารถของเราจะแรงขึ้นใช่ไหมทำยังไงดี เฮ้ ก็ไอใช้ไอแรงที่มันพัดลมตัวนั้นอะที่ turbine ที่มันหมุนอะอัดเข้ามาดิภายในกระบอกเท่าเดิมแต่เราเพิ่มความดันของอากาศอากาศยิ่งมีความดันมากก็ยิ่งมีความหนาแน่นมากถูกไหมมันมีความหนาแน่นมากเราก็สามารถที่จะฉีดน้ำมันเข้าไปได้เยอะขึ้นหมายความว่าเราก็จะแรงได้ยิ่งขึ้นนะครับก็หลักการของเทอร์โบนะครับมันก็ทำให้รถยนต์นะครับที่มีกระบอกสูบเท่าเดิมมีปริมาตรความจุของกระบอกสูบเท่าเดิมนะ สามารถเพิ่มกำลังให้แรงได้มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ค่ายรถหลายๆค่ายเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็หยิบมาใช้กันนะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็รถเก๋งรถเล็กๆระดับ City รถ City Honda City อย่างเงี้ยก็มีการหยิบเอาเทอร์โบพวกนี้มาใช้นะครับเพื่ออะไรนะเขาไม่ได้เป้าหมายของเขาไม่ได้ทำเพื่อความแรงเพื่อจะไปแข่งอะไรกันขนาดนั้นแต่เป้าหมายของเขาคือ เขาลดขนาดของเครื่องยนต์ลงสมัยก่อนอย่าง Honda City เนี่ยสมัยก่อนเริ่มต้นก็มีเครื่อง 1,300 เครื่อง 1,500 นะครับ แต่นี้เขาก็ใช้เรียกว่าการ downsizing ก็คือทำให้เครื่องมันเล็กลง เหลือแค่เครื่อง 1,000 แล้วก็ใส่เจ้าตัวเทอร์โบเข้าไป เพื่อเสริมให้มันแรงเท่ากับสมัยก่อนแรงเท่ากับเครื่อง 1,500 แต่ว่าเครื่องเล็กลงใช้น้ำมันน้อยลงเพื่อความ ประหยัดมากยิ่งขึ้นเนาะนี่ก็เป็นเทคโนโลยีจากสนามแข่งนะสู่ รถยนต์ของคุณผู้ชม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับคุณผู้ชมว่าทำไมรถแข่งมันถึงต้องท่อดังนะท่อดังเพราะว่าอะไรเพราะว่า ท่อเนี่ย รถเนี่ย ที่มาจากโรงงานเนี่ยนะครับรถที่มาจากโรงงานเนี่ย เขาจะมีการติดตั้งพวก หม้อพักตรงกลางหม้อพักท้ายหม้อพักกลางมีติดตั้งแคตตาลิติกนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อ ให้มันผ่านเกณฑ์นะครับมาตรฐานของแต่ละประเทศของแต่ละทวีปนะครับว่า เสียงที่ออกมาจะต้องไม่ดังจนเกินไปเป็นการหนวกหูคนอื่นนะที่ต้องผ่านขนส่งขนส่งต้องตรวจให้ผ่านไอเสียที่ออกมาจะต้องไม่มากจนเกินไปที่จะไปรบกวนมลภาวะของโลกแต่ในสนามแข่งนะฮะทุกเสี้ยววินาทีมันคือ ชัยชนะเนาะคือว่าแพ้ไปเลยนะครับ การที่ไอเสียไอมันมีหม้อพักอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ไอเสียมันอั้นนะพอมันอั้นมันก็ทำให้แบบพวกเทอร์โบของเขาทำงานได้ไม่ดีไม่เต็มประสิทธิภาพนะหรืออย่างในรถ NA เนี่ยบางที เครื่องใหญ่ๆมันต้องคายไอเสียออกให้เร็วที่สุดนะครับคายไอเสียออกให้เร็วที่สุดก็เหมือนกับบ้านนะคุณผู้ชมถ้าฉันบอกว่าฉันมีหน้าต่าง เยอะมากแต่ทำไมบ้านฉันไม่เย็นแต่หน้าต่างคุณอยู่ทิศเดียวอากาศมันก็เข้าไม่ได้ใช่ป่ะมันต้องมี2ทิศมันต้องเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกไอเสียออกเร็วมันก็จะได้ดึงไอดีเข้ามาได้อย่างรวดเร็วนะก็ประมาณนี้นะครับการทำให้แบบเครื่องยนต์มันแรงเนาะแล้วทำไมการใส่เทอร์โบแล้วทำไมถึงต้องท่อเสียงดังนะ แต่ไม่ใช่ว่าจะติดเทอร์โบก็ติดได้นะ มันก็จะต้องมีการ จูนน้ำมันให้คำนี้มาแล้วคำว่า tuner บางทีเราอาจจะได้เห็นติดท้ายรถ เนาะอาจจะติดแบบ นัท tuner อ้วน tuner tuner คืออะไร คุณ tuner เนี่ยก็เป็นช่างนะครับก็คือเป็นช่างคนหนึ่งนี่แหละนะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าแต่ก่อนรถยนต์เนี่ยมันทำงานด้วยระบบ mechanical เป็นคาร์บูเรเตอร์นะมีเปิดปรับนมหนูเปลี่ยนนมหนูนะแต่เดี๋ยวนี้ รถยนต์เป็นระบบหัวฉีดมันมีการทำงานด้วย คอมพิวเตอร์และข้อมูลต่างๆที่อากาศเข้ามาเท่าไหร่ฉันจะต้องจ่ายน้ำมันเท่าไหร่มันถูกสั่งการโดย กล่อง ECU นะก็เหมือนคอมพิวเตอร์เล็กๆเครื่องหนึ่งที่อยู่ในรถของเรานะคุณ tuner ก็เข้ามาท่านี้แหละเขาเข้ามาเพื่อที่จะบอกว่า เฮ้ยคอมพิวเตอร์ตอนนี้รถของเรามีการเปลี่ยนเทอร์โบนะอากาศมันจะเข้ามากขึ้นนะน้ำมันคุณจะต้องจ่ายมากขึ้นนะ หรือเทอร์โบเราอยากใช้ความดันเท่านี้ตอนจังหวะนี้ตอนออกตัวแค่นี้เราไม่อยากใช้แรงมากออกแรงมากเกินไปรถก็ล้อฟรีทิ้งไปเปล่าๆ คุณ tuner เขาก็มาจัดการตรงนี้มาเกียร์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 เกียร์เพื่อปรับนะครับให้ เครื่องยนต์ทำงาน ได้ดังใจนะ ตามสิ่งที่เราต้องการ ถัดมานะครับมันก็ยังมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันอีกนะว่ากรรมการเขาต้องบอกว่าในแต่ละรุ่นนี้คุณจะต้องใช้ยางตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ทำไมนะทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่านะครับยางมันทำให้เกิดข้อได้เปรียบเสียเปรียบที่แตกต่างกันนะมันจะมีค่าค่าหนึ่งนะคุณผู้ชมอยู่ในยางรถยนต์เนี่ยเขาเรียกว่าค่า tread wear ค่า tread wear นะครับมันแสดงถึงค่าการสึกหรอของยางรถยนต์เนาะมันก็ แตกต่างกันไปยิ่งตัวเลขสูงนะครับแปลว่ายางนั้นมีความทนทานนะสึกหรอได้ยากนะครับแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความที่มันอาจจะแข็งหน่อยและไม่ยึดเกาะถนนได้ดีเท่าที่ควรนะครับ ในอีกในหนึ่งนะครับ ค่า tread wear ที่ต่ำเนาะที่รถแข่งชอบใช้เนี่ยเพราะว่ามันมีค่าการยึดเกาะที่สูงนะตัวยางมันจะนิ่มเอาเล็บกดจิกนี่เป็นรอยเลยยางมันจะนิ่มยิ่งยางนิ่มแปลว่ามันสามารถ เกาะกับพื้นผิวขรุขระขรุขระขรุขระของพื้นถนนได้ดีสร้าง friction สร้างแรงเสียดทานได้ดีทำให้การออกตัวเป็นไปได้ด้วยดีแต่นะครับก็ต้องแลกมาด้วยการสึกหรอที่มากนะ ยางพวกนี้ก็เลยอาจจะไม่เหมาะที่จะใช้ใน ถนน แบบประจำวันชีวิตประจำวันเท่าไหร่นักนะไม่ใช่ขับไปเอ้ายังไม่ถึงปีเปลี่ยนยางแล้วยางสึกหมดนะฮะก็ ปัจจุบันก็ต้องเลือกยางที่มันเหมาะสมกับการใช้ชีวิตของเราโอเคมีความนุ่มนวลด้วยเกาะถนนได้ดีด้วยและก็ มีความทนทานมีอายุยืนยาวนานเนาะประหยัดเงินในกระเป๋านะครับบางทีคุณผู้ชมอาจจะเห็นพวกรถแข่งเนาะ Formula 1 Formula 2 Formula 3 หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์แบบ MotoGP พวกนี้ทำไมรถแข่งเขามันถึงไม่มีดอกยางเนาะยางพวกนี้เขาเรียกว่ายาง slick นะคุณผู้ชมที่มันไม่มีดอกยางเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการให้หน้ายางทั้งหมดเนี่ย มันสัมผัสกับพื้นทั้งหมด เพื่อส่งแรง ไปที่พื้นทั้งหมดเพื่อสร้าง friction ให้ได้มากที่สุดเพื่อ ยึดเกาะกับถนนให้ได้มากที่สุดนะครับยางพวกนี้ ก็เหมาะสมในการใช้แข่งแต่ไม่เหมาะสมในการใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่า การที่มันไม่มีดอกเนี่ยก็กลายเป็นข้อเสียของมันนะครับเพราะว่าเวลาชีวิตประจำวันเราไม่ได้อยู่ในสนามแข่งใช่ไหมที่ถนนแห้งๆตลอดเวลาบางทีเราจะเจอแอ่งน้ำนะยางพวกนี้เรียกว่ากลัวน้ำเลยดีกว่าด้วยการที่มันไม่มีดอกยางเนาะดอกยางเนี่ยที่มันทำหน้าที่ก็คือมันทำหน้าที่เป็นร่องระบายน้ำเวลายางมันเหยียบลงไปในแอ่งน้ำมันจะมีพื้นที่ให้น้ำเนี่ยได้วิ่งออกตามร่องตามร่องตามร่องร่องเพื่อให้ระบายน้ำออกได้เร็วที่สุดแล้วยางเนี่ยสามารถแปะลงกับพื้นถนนได้การที่มันไม่มีร่องก็เหมือนกับ เป็นนินจาวิ่งบนผิวน้ำเนาะก็จะเกิดการลื่นแฟดอันตรายนะครับบางทีเราอาจจะเคยเห็นคลิปอุบัติเหตุบางทีที่แบบขี่มอเตอร์ไซค์ กันมาแบบรถใหญ่เนาะบิ๊กไบค์ใส่ยางสลิก ลาดโค้งเข้ามาไถแทะเนาะมันก็ไม่กินน้ำก็เรียกว่าไม่เหมาะนะครับใช้ยางให้เหมาะกับประเภทเหมาะกับถนนละกันนะ อีกคำถามหนึ่งมันต้องมีมาคู่กันนะไหนๆก็พูดเรื่องยางนะต้องมีมาคู่กันว่า เอ้ย โหมันลีลาลีลาจังเลยว่ะกว่าจะแข่งกันได้ต้องมา burn ยางควันขโมงโฉงเฉง เหม็นก็เหม็นทำกันไปทำไมนะครับทำกันไปทำไม มันก็มีเหตุผลอยู่เนาะเรื่องการแข่งขันนะคุณผู้ชมอะไรกับได้เปรียบเสียเปรียบกันเล็กน้อยนะเขาก็ต้องทำกันให้เต็มที่ การ burn ยางก็คือการเปิดหน้ายางเนาะเปิดหน้ายางให้ หน้ายางบางทียางพวกนี้มันนุ่มพอมันนุ่มมันเก็บหินเก็บฝุ่นเก็บอะไรเล็กๆมาการ burn ก็คือการเปิดหน้ายางทำให้พวกนั้นนะหลุดออกไปทิ้งออกไปพวกฝุ่นอะไรหลุดออกไปและนอกจากนั้นแล้วก็ยัง อุ่นเนาะเป็นการ warm ยางทำให้ยางมีความร้อนพอมันร้อนมันก็เหนียวมันก็เหมาะที่จะ วิ่งอ่ะแบบมันยิ่งเหนียวมันก็ยิ่งแบบ ดึงพื้นได้ดีเกี่ยวกับพื้นได้ดีเนาะพาตัวรถไปได้ดีนะฮะ แล้วทำไมฟอร์มูล่าวันเขาไม่เห็น burn ยางกันเลยอ๋อฟอร์มูล่าวันนี่มันแข่งกันระดับล้านระดับ10ล้าน100ล้านนะคุณผู้ชมเขามีนู่นเลยมาเป็นห่อเลยคุณผู้ชมมาเป็นห่อเหมือนกับถุงร้อนเลยห่อยางไว้แล้วเสียบไฟให้อุณหภูมิจ่ายอุณหภูมิให้ยางอุ่นให้ร้อนตลอดเวลานะ เขาลงทุนกันระดับนั้นแล้วฟอร์มูล่าวันเนาะ เรารู้ไปแล้วว่าทำเครื่องให้แรงทำไงนะเรารู้ไปแล้วว่า ยางก็ต้องดีเพื่อส่งแรงจากเครื่องลงไปที่ล้อให้ได้ต่อไปเป็นอีกวิชาหนึ่งวิชายุทธ วิชาตัวเบานะวิชาตัวเบาที่ไม่ใช่จากหนังจีนนะครับเราอาจจะเห็นว่ารถหลายๆคันนะครับมีในสนามแข่งในรถแข่งในสนาม drag อะไรเงี้ยทำไมต้องทำฝากระโปรงเป็นสีดำอะทำไมต้องทำประตูเป็นสีดำทำไมต้องทำอะไรกันอย่างนั้นเพราะอะไรนะครับ ไอ้วัสดุพวกนั้นก็คือการคาร์บอนไฟเบอร์เขาใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบากว่า แต่มีความแข็งแรงนะพอๆกันกับเหล็กนะก็เอา เปลี่ยนอะ ฝากระโปรงอะฝากระโปรงหน้าคุณผู้ชมเหล็ก ทั้งดุ้นอะกิโลอะเขาก็เปลี่ยนใส่ คาร์บอนไฟเบอร์เข้าไปให้มันเบาลงประตูก็เปลี่ยนคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไปเปลี่ยนวัสดุต่างๆลดน้ำหนักเบาะหลังเคยมีถอดออกแม่งหมดเบาะ แข่งการขับคนเดียวเบาะข้างเอาออกนะจากกระจกนะที่เคยมีนะบางคันก็เปลี่ยนออกถอดออกเปลี่ยนเป็นพวกโพลีคาร์บอเนตทำทุกวิถีทางเนาะทำทุกวิถีทางเบาะเปลี่ยนใหม่พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่คอนโซลอะไรไม่ใช้เอาออกแอร์ไม่ต้องมี ออกให้หมดทำทุกอย่างให้เบาที่สุดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าก็ แหมเหมือนมีม้า2ตัวตัวหนึ่งแบกของตัวหนึ่งไม่แบกของวิ่งแข่งกัน ตัวที่มันไม่แบกของมันก็ต้อง ไปได้ไวกว่าอยู่แล้วนะเขาเรียกเป็น แรงม้าต่อน้ำหนักนะแรงม้าที่เท่ากันน้ำหนักที่ต้องแบกเนี่ยที่แตกต่างกันก็ส่งผลต่อการแข่งขันนะครับในบางรุ่นบางกติกานะบางกติกาก็ต้องระบุไว้ว่า คุณจะทำงานก็ได้จะลดน้ำหนักมาก็ได้แต่ว่าห้ามต่ำกว่า1ตัน รถที่ น้ำหนักต่ำกว่าก็ต้อง โดนอะไรทำโทษนะก็ต้องมีการเอาของไปถ่วงให้น้ำหนักอยู่ตามเกณฑ์เพื่อไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันเนาะยิ่งบางคันยิ่งแล้วนะยิ่งหนักๆเลยนะแล้วเขาเรียกว่า space frame หรือว่าอย่างพวกรถ NASCAR นะหรือว่ารถแดกรุ่นใหญ่ๆหน่อยเนี่ย ดูไม่เป็นรถแล้วมีแค่โครงข้างในเป็นโครงแล้วข้างนอกเนี่ยเป็นกระดองจากวัสดุพวกคาร์บอนอย่างเงี้ยมาครอบแค่ครอบเข้าไปเหมือนรถทามิยาเหมือนรถทามิยาเลยเหมือนรถของเล่นเลยคือมีโครงตัวนึงแล้วก็เอากระดองมาครอบจบแค่นั้นนะเพื่อลดน้ำหนักเพื่อความเร็วความแรงนะฮะได้ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตอนในเรื่องของ มีคำถามเข้ามาว่าอ้าวถ้ามันแบบน้ำกระจกมันหนักใช่ป่ะทำไมถึงไม่เปิดกระจกขับไปเลยอ่ะ ทำไมเปิดกระจกขับไปเอากระจกทิ้งไปเลยมีแต่ ของข้างนอกมันเป็นสิ่งที่ตามมาคุณผู้ชมเขาเรียกว่า อากาศพลศาสตร์หรือ aerodynamic นะครับ รถบางทีเราเห็นโห ทำไมมันต้องทำ มีติดนู่นติดนี่ติดสปอยเลอร์ใหญ่อย่างกับราวตากผ้านะหรือว่ามีกันชนหน้าบานเป็นปีกทำไมมันต้องเตี้ยติดพื้นขนาดนั้นทำไมขับยังไงอะทำไมต้องขนาดนั้นนะฮะ มันก็อยู่ในเรื่องของ aerodynamic นะครับทำไมต้องเตี้ยการเตี้ยเนี่ยนอกจากที่มันจะช่วยลด จุดศูนย์ถ่วงแล้วนะมันก็ยังย้อนกลับไปเรื่องที่เราพูดถึงคือ อากาศพลศาสตร์หรือ aerodynamic ได้อีกด้วยนะครับการที่มันเตี้ยเนี่ย มันคือการจัดการอากาศนะครับทำให้อากาศเนี่ยลอดผ่านใต้ท้องรถเนี่ยให้น้อยที่สุดนะเขาต้องการอย่างนั้นเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ให้อากาศที่มันผ่านด้านบนเนี่ยเนาะไอ้ผ่านไอ้วัสดุต่างๆที่เขาติดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์เอย canard เอยพวก skirt เอยเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วให้อากาศมันถูกไหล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 และสร้างแรงกดให้กับรถนะครับสร้างแรงกดให้กับรถอากาศกดรถยิ่งรถวิ่งเร็วยิ่งกดแรงกดหนักหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเพื่อให้มันมีแรงกดกดลงไปก็หลักการก็ทำงานคล้ายๆตรงข้ามกับเครื่องบินเครื่องบินผ่านอากาศเพื่อสร้างแรงยกใช่ไหมปีกสร้างแรงยกไอ้นี่ก็สร้างแรงตรงข้ามกันคือกดลงกดให้รถติดกับพื้นให้ได้มากที่สุดเพื่อสร้างข้อได้เปรียบในการแข่งขันทุกๆอย่างเอาทำทุกๆอย่างทุกๆวิถีทางนะครับ แรงกันไปแล้วนะครับอย่าลืมเรื่องของความปลอดภัยนะความปลอดภัยบางทีเรามองเข้าไปในรถแข่งพวกนี้มันจะเห็นเหมือนเฮ้ยเขาเดินท่ออะไรกันอยู่ในนั้นว่าน่ามีท่ออะไรเต็มไปหมดเลยเนาะจะไปส่งท่อหรือเปล่าความจริงไม่ใช่ความจริงเขาเรียกว่าไอ้พวกนั้นเขาเรียกว่า roll cage นะครับ roll cage เราก็ตามชื่อเลย cage แปลว่าโกโรก็แปลว่าหมุนนะครับพวกนี้ มันคือ วัสดุนะโลหะนะครับก็แล้วแต่ตามแต่กฎของแต่ละสนามที่จะระบุมาว่าจะต้องใช้โลหะแบบไหนประเภทไหนนะครับมีความโตของท่อเท่าไหร่มีความหนาของเนื้อโลหะเท่าไหร่ด้วยนะครับห้ามตัดห้ามต่อห้ามเชื่อมหรือว่าเชื่อมได้หรือว่ายึดน็อตเอานะเขามีกฎมาละเอียดมากนะในการแข่งขันแบบระดับประเทศนะ ที่ต้องมีก็เพื่ออะไรเพื่อว่า เขาถักกันเป็นกรงอยู่ในรถเนี่ยเพื่อการแข่งขันมันต้องมีกระทบกระทั่งมันมีอุบัติเหตุมันมีความเสี่ยงมีความอันตรายเกิดขึ้น พลิกคว่ำขึ้นมาชนกันขึ้นมานะครับไอ้เหล็กบางๆของรถอะหรือยิ่งรถบางคันที่มันเปลี่ยนเหล็กไปแล้วมันเปลี่ยนไปใส่คาร์บอนใส่ไฟเบอร์อะไรพวกนี้เนาะมันเอาไม่อยู่หรอกเนาะกระแทกเข้ามาอันตรายต่อผู้ขับนะครับ ไอ้กรงพวกเนี้ยมันก็จะ ค้ำไว้บางทีรถกลิ้งหมุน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  ให้หานักขับเดินออกมาได้นะนอกจากไอ้เจ้า roll cage แล้วมันก็จะมีกฎความปลอดภัยแบบค่อนข้างยิบย่อยนะครับ ในการแข่งขันระดับนานาชาตินะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ safety belt ที่ไม่ใช่ safety belt คาดเอวธรรมดามันต้องคาดกี่จุดค้ำต้องยึดกี่จุดกี่จุดกี่จุดหมวกกันน็อกต้องได้มาตรฐานชุดที่ใส่นะครับต้องเป็นชุดที่ได้รับมาตรฐานต้องกันไฟก็คือไฟไหม้อะ ไม่ติดชุดพวกนี้ไม่ติดไฟนะครับรองเท้าที่แข่งถุงมือที่ใช้นะฮะมีหมดนะครับแล้วก็มีเป็นตัวคล้ายๆเฝือกคอล็อกคอก็คือเวลาชนมันกระแทกแรงที่มันเกิดอุบัติเหตุที่คอหักได้ไอ้ตัวนี้ก็จะค้ำไว้ไม่ให้คอหักนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของ สวิตช์ดับไฟตัดไฟรถก็คือถ้ารถเกิดอุบัติเหตุคุณต้อง ดับเลยเพื่อป้องกันไม่ให้ เกิดไฟไหม้นะมันอันตรายนะการเกิดไฟไหม้นะครับแล้วก็มีถ้ามันไฟไหม้แล้วทำไง บางสนามแข่งเนาะเขาจะมีแบบว่าคุณต้องเดินท่อเลยมีถังดับเพลิงแล้วก็เดินท่อไปฉีดเหมือนตามอาคารอะที่มันจะมีสปริงเกอร์อยู่บนอาคารถ้าไฟไหม้มันจะหมุนนี่ก็คือเหมือนกันแต่เป็นสารดับเพลิงกดปุ๊บมันจะฉีด เพื่อดับไฟเนาะแล้วก็ภายในกี่วินาทีนะคนขับจะต้องออกจากรถให้ได้นะไม่ใช่ว่าคุณ ขยันสร้างสร้างสร้างแต่ว่าลืมนึกถึงความปลอดภัยของคนขับนะ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับคุณผู้ชมกับตอนนี้เนาะเรื่องราวของรถแข่งรถซิ่งนะครับก็จะได้รู้ว่าที่รถแข่งเขาทำกันไปแบบนั้นมันมีเหตุผลของเขาเนาะ อาจจะไม่ได้ลงลึกวิทยาศาสตร์ให้กับคุณผู้ชมมากเนาะแต่มันก็เป็นเรื่องของฟิสิกส์เนี่ยแหละฟิสิกส์อยู่กับเราทุกๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศไม่ว่าจะเป็นยางไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เนาะฟิสิกส์อยู่กับเราทุกๆที่วิทยาศาสตร์อยู่กับเราทุกๆที่นะครับก็ประเทศไทยของเรานะก็พยายามที่จะผลักดันตัวเองให้เป็นศูนย์กลางของ กีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับในภูมิภาคอาเซียนของเราเนาะก็มีสนามที่บุรีรัมย์เนาะแล้วก็ที่ผ่านมาเมื่อเดือนมิถุนายนนี่ก็มีงานบางกอกออโต้ซาลอนนะแล้วก็เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนะก็มีการแข่งขันบางแสนซูเปอร์ซีรีส์นะก็ชื่นชอบกันนะสนามบางแสนเนี่ยมีคนมาลงแข่งนะชาวต่างชาติมาลงแข่งกันมากมายก็สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยของเรามากมายนะครับเวลา คุณผู้ชมเนาะได้เห็นการถ่ายทอดสดได้เห็นการ ที่เขาแข่งขันกันก็จะได้มีความรู้นะได้รู้สึกสนุกและอินกับการแข่งขันมากยิ่งขึ้นนะครับจากตอนของเราเนาะแต่อย่างไรก็ดีนะคุณผู้ชมเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วเรื่องความปลอดภัยนะฮะ ถ้าอยากแข่งก็ไปเล่นกันในสนามนะครับเดี๋ยวนี้สนามมันไม่ได้แพงเนาะคลอง5ของเราเนี่ยนะครับเขามีเปิดให้เช่าให้ขับให้ขี่กันนะก็รวมตัวกัน มาปิดสนามขับไปเลยอยากแข่งในสนามแข่งกันไปเลยนะฮะไม่ไปรบกวนคนอื่นนะฮะแล้วก็ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้นะผู้ชมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยกด Subscribe หรือแชร์กันออกไปด้วยนะฮะ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้ว่า ชื่นชอบหรืออยากแนะนำอะไรอยากให้เราเอาเรื่องอะไรมาเล่านะฮะก็บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้เล่าหมดแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
It's been a long
ไปดีกว่า